สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราได้บล็อกมาแล้วแหละ แต่ว่าเราจะมาแกะตัวอันนี้นะเห็นมันน่ารักดี แล้วก็ตัวเป็ดเมดานะคะ อ่ะแล้วหนึ่งมาลุ้นแม่หน่อยเร็วมาแล้วหนึ่งอยากบอกบอกไปบอกอะไรทางบ้านไหมคะว่าแม่ควรได้อะไร
แม่ควรได้ตัวสีเขียวกับตัวที่แม่อยากได้
แม่อยากได้ตัวนี้ สีชมพูกับสีขาว
สีชมพูสีขาวแล้วก็ตัวสีเขียว
โอเค เราจะได้กันหรือเปล่าเรามารอลุ้นกันเฮ้ยน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
เห็นเลยเหรอ
น้ำหนึ่ง
ไปไหน
นี่เฮ้ยมาแล้วค่ะ
รู้ไหมว่าเลย
เราจะไม่ดูการ์ด เราจะไม่ดูการ์ดนะ
จะบอกให้นะว่าน้ำหนึ่งอ่ะเลตัวนี้เอาไว้เนี่ย เนี่ยต้องเลงตัว
เฮ้ยน้ำหนึ่ง นี่เลย
นี่ต้องเล็งตัวนี้กับตัวนี้เอาไว้
อ่ะใจเดียวกับแม่ โอเคโหตัวใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่
ช่วยไหม
อ่ะมาฉีกเลยค่ะ อ่ะหันมองกล้องหน่อย
เหลือเออ
เมื่อกี้บอกจะเอาสีอะไรวะ
สีขาวกับสีชมพู
อ๋อ
เดี๋ยวดูไม่ออก
อ่าให้ให้แม่ดึงให้แม่ดึง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
คิดว่า
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ สีขาวไง
ไหนอ่ะ
ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้
สีขาวสิ
ตัวนี้
ดู
ไม่ใช่
ดูการ์ดดิ
ใช่ดูการ์ดสิ
สีขาว
อาใช่ด้วยค่ะอุ๊ยแต่น้องสวยมากเลยนะ
เฮ้ย
ขาว
ขยับขาได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนน้องเป็นใครเนี่ยทำไม
เป็นมังกรเหรอ
น้องเป็นใครอะ
เฮ้ยน้องเป็นมังกร
เฮ้ยเกียวสวยอะอันเนี้ย
เฮ้ยน้องเป็นมังกร Ender Dragon ในเกมไมน์คราฟ
นี่ค่ะ
จะน้องเลือกเอาเอาตัวไหนก็ได้แหละแต่ขอให้ได้สองตัวนี้
แล้วจะเอาเข้ายังไงก่อน
แล้วตัวนี้
คือไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ย
เดี๋ยว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่
เหมือนจิ้งจอกสามหางเลย
แกะให้น้องหนึ่ง
มังกรเขาเป็นมังกร
เอ๊ะเหมือนมังกรสามหางเลย มังกรสามหางแต่ไม่มีปีก
ต่อไป ต่อไป มองกล้องหน่อยค่ะ เป็ดเบดะมา เรามาแกะกันแล้วไหนได้ตัวไหนคะ
ตัวไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นสองตัวนี้
แม่เหมือนกันตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากเอาตัวนี้ตัวเดียวโอเค
ไม่อยากเอา
ไม่อยากเอาตัวนี้ ตัวเดียวเท่านั้นมาเริ่มเลย
แกะเลยดิ
แกะหัวเลยจิ๋วพวกนี้แกะหัวเลย
แกะสิ
แล้วแกะหัว
เออ แกะหัวไปเลย
สิ
เอ
มีคนที่
เราจะไม่ดูการ์ดนะคะ
เราอันนี้เราอ่านไม่ออกนะคะ ว่าคืออะไร
ไม่ไม่ไม่
ไม่นะไม่นะ
ไม่
ไม่นะ ว้าว สแกนได้เลย
สแกนได้สแกนได้
แรง
แกะเฮ้ยแก
เฮ้ยเฮ้ย
เอามัน spoil spoil ไอ้ตัวนี้
นั่นมัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวได้ตัวนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้
บวกมาบอลเนี่ยอย่าง
อ่าใช่
นี่ไงตัวนี้
สตางค์นี่นา
ตัว
เปิดเลยอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้การเขาไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม
การเขาจะเป็นแนวแบบสูจิบัตร
อ่า
ตาเขาสแกนได้ด้วยนะ
เก็บจะไม่ออก
ใช่สแกนนะ
เก็บอันนี้เก็บมาอะเก็บผิดด้าน
อืม
ได้ไหม
ใช่
นี่ไง
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยอือฮึ
ตาเขาหมุนได้ เอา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 มือเอามือไปกอกกอกตาได้
นี่ตาเขาเป็นได้
เออ
ชีวิตของเป็ดเมียดาชีวิตของ
ชีวิตเชียว
ชีวิตของเป็ดเมียดาและนี่คือ ใส่หมวกนะคะ
ใส่หมวก
ใส่หมวก
การสตังค์การสตังค์
น้ำหนึ่งต้องรวยแน่ๆเลยได้ถุงตังค์มา แต่แม่ใส่หมวกให้เขาเลยดีกว่านะคะ ใส่หมวก
เนี่ย เนี่ย
เห็นพูดกันเหลือเกินนะคะว่าเป็ดเมียด่าเป็ดเมียด่าเนี่ย
เนี่ย อันเนี้ยเละ
แต่เป็ดตัวนี้ก็หาตังค์นะคะตอนนี้
หาตังค์เพื่อที่จะไปหาเมียใหม่ หาตังค์เพื่อที่จะไปหาเมียใหม่ไง
แล้วทำไมไม่เอาไปให้เมียคนเดิมล่ะคะ
อุ้ย ตัวนี้หนึ่งในเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์หนึ่งในเก้าสิบหก
น้ำหนึ่งแม่มีความตื่นเต้นมากเลยอะ
อะไร
แม่ดีใจมากเพราะว่าแม่เห็นป๊าพูดถึงเป็ดเมดามานานมากๆแล้ว แล้วก็
วันนี้ก็ได้สิบ
วันนี้ก็ได้ส่งมาจนได้
เนี่ยนั่นหนึ่งเลยตัวเนี้ยเอาไว้เนี่ย
แต่อันนี้น่ารักมากเนี่ยจะไม่คิดว่ามันจะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สี่ร้อยห้าห้าร้อยอะห้าร้อยห้าร้อยบาทจะแบบ
ห้าร้อย อ้าวอ๋อ แกปิดจ็อบเขาเหรอ ไม่มีแล้ว
เอาหมดเลยเหรอ เอาหมดแล้วเหรอ
จิ๋วเอาสองตัวที่ยายคนนั้นเขาจะเอาอะ
เหรอ
ที่เหยียบแกะ
ก็เขาวางอะ
เออ
ก็เขาเขาหยิบแล้วเขาก็วางแล้วแม่ก็หยิบไปแทน
เออ
อ้าวไปไปไปบ๊ายบาย
อันนี้ค่ะ เอามาค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ คนรวยคนรวย
คนรวยต้องถือตังค์
เป็นคนรวย
เป็นคนรวยค่ะ มนุษย์ทำงานค่ะไปทำงานก่อนนะคะ อุ้ยหลุดเลย
อ้าว
ใส่ได้